ค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะใครที่มีปัญหาอยากพูดคุยกับท่านทนายนะคะวันนี้โทรเข้ามาได้นะคะศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด เก้า นะคะมีสายคุณน้อยจากพิษณุโลกมารออยู่ค่ะสวัสดีค่ะคุณน้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เอออยากสอบถามว่าคือตอนนั้นตัวน้อยเองอยู่ต่างประเทศเสร็จแล้วส่งเงินมาให้พี่ชายซื้อบ้าน
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอกลับมาเมืองไทยพี่ชายก็ทำเรื่องโอนกันแต่โอนแบบพี่ให้น้อง
ครับ
เออเสร็จแล้วอยากถามว่าปัญหาวันข้างหน้านี้จะมีอะไรเปล่าคะ
ไม่มีหรอกครับ
ถ้าเกิดเขาจะ เกิดแบบไม่ชอบใจเราแล้วทำเรื่องขอ ขอขอคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ <laughs> คือทวงคืน
ครับคือ
ในกรณีเนรคุณ
ค่ะค่ะ
อ่าคืออาจจะเป็นการเหมือนกับมรดกนะครับโอนโดยเหมือน
ใช่ไหมครับคุณน้อย ครับ
ค่ะ
กับให้มรดกพี่ให้น้องไปนะครับเพราะกลัว
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกันเนี่ยสามารถขอคืนได้ไหมตามกฎหมายคืน
ครับ
ค่ะ
ได้ไหมครับอาจารย์ครับ
คือคืออย่างนี้ เราต้องถามคุณน้อยก่อนว่า คุณน้อยครับ พี่ชายเนี่ยโอนให้อ่ะ ทางที่ดินใส่ว่าอะไรครับ ให้โดยเสน่หาหรือว่าซื้อขาย
ใส่ให้ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โดยเสน่หาค่ะ
ให้โดยเสน่หา
อ่าโอเคนะครับ แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นของคุณน้อยอย่างครับ
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ และทีนี้พี่ชายเนี่ยมีครอบครัวไหมครับ
เอ่อตอนนี้มีแล้วค่ะ
อ่าตอนตอนที่ให้มีไหมครับ
อ๋อตอนให้ก็มีค่ะ
มีมีมีนะครับ แล้วก็ภรรยาเขายินยอมถูกไหมครับ
ค่ะ ก็ก็ทางภรรยาเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนส่งเงินมาให้แล้วช่วงนั้นเราทำเรื่องไม่ได้เขาก็รู้เรื่องนี้ดีค่ะ
ใช่ ครับคือคือคุณน้อยอย่างนี้ที่ผมถามเนี่ยหมายถึงว่าตอนที่เขาโอนให้คุณน้อยให้ด้วยความเสน่หา นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภรรยาเขาจะต้องมาเซ็นยินยอมที่ที่ดิน
อ๋ออันนี้ไม่มีไม่มี
มาไหมฮะวันนั้น
ไม่ได้มาค่ะ
อ่าไม่ได้มาเพราะอะไรครับ
ก็คือว่าตอนที่ซื้อเขาใส่ชื่อพี่ชายคนเดียว
อ่าใช่ไงฮะถึงจะใส่ชื่อพี่ชายคนเดียวแต่พอยกให้เนี่ยพี่ชายมีภรรยาไง
อ๋อ อ๋อ
ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
อ่าทีนี้ผมไม่ทราบว่าในระหว่างที่ไปจดทะเบียนเนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องสอบถามอย่าง
ครับ
ว่ามี
คุณคุณคุณแคทอ่ะ
อ่ามีภรรยาหรือเปล่า
คุณแคทเนี่ย ชัวร์เลยมี
หน้าตา
ครับ
นะ
แบบนี้ต้องมีภรรยา
ต้องต้องมี
ครับ
อ่า
นะครับ
ครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้ภรรยาเขายินยอมไง
ค่ะ
แต่ถามว่าหลังจากนั้นเขาจะทวงคุณคุณน้อยคืนเนี่ย นอกจากคุณน้อย ไปทำร้ายร่างกายเขา
ค่ะ
หรือดูหมิ่นเขาหรือว่าเขาเกิดไม่สบาย
อ่า
ครับ
ค่ะไม่ดูแลกัน
แล้วเราไม่ไม่ไม่ดูแลเออนะครับคุณน้อยครับ
ค่ะ อันนี้คือสิทธิ์ทางกฎหมายใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าเงินจำนวนนั้นเป็นเงินของเราที่ส่งมาให้เขาซื้อเหรอคะ
คือ ใช่ครับเพราะว่าเราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ไงว่าเงินที่เราส่งมาเนี่ยเป็นเงินของเราไงเราเก็บสลิปไว้ไหมครับคุณน้อยครับ
สลิปไม่มีเพราะมันนานมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
อ่าไม่เป็นไรแต่ว่าเรามีหลักฐานในการโอนไหมครับ
อ๋อ
หลักฐานการโอนอะไรคะโอนเงินเหรอคะ
โอนเงินนะคะ
ใช่ครับเข้าบัญชีของพี่ชายอ่ะ
ที่โอนจากต่างประเทศแล้วมาบัญชีพี่ชายอะค่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มี
อ่า สมุดพี่ชายยังอยู่ไหมครับ
สมุดพี่ชายไม่มีแต่มีแต่สมุดเก่าของเราที่ว่าเคยทำไว้กับธนาคารว่า
บัญชีอะค่ะ
นั่นละ
มีการโอนเงินส่งมาจากต่างประเทศแต่มันเป็นรายย่อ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 ยเสร็จแล้วก็จนกำหนดครบตามวงเงินที่ซื้อบ้านนะคะ
ค่ะค่ะ
ไม่เป็นไรฮะคุณน้อยครับ
แต่แต่เล่มนั้นเล่มนั้นจำนวนเงินนี่ไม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 ่มีในเล่มนั้นแต่มีรายการว่าเราเคยโอนเงินส่งมาเข้าบัญชีธนาคารที่ ที่เคยโอนให้ให้พี่สาวเบิกออก
ได้ครับ
ผมผม ผมเสริมนี้นะครับคุณคุณน้อยนะครับอย่างนี้ครับผมว่าทำบันทึกฮะร่างเป็นบันทึกหนังหนังสือเป็นการว่าบันทึกกันไว้ต่างหากครับว่า
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้หรือเป็นสัญญาซื้อขายก็ได้เพราะการโอนมรดกอย่างเงี้ยผมคิดว่า
ครับ
การโอนมรดกในค่าโอนจะถูก
อ่า
ปัญหาคือไปโอนถูกไงฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดทำ
อ๋อ
ค่ะ
สัญญาซื้อขายแล้วก็โอนปกติเนี่ยค่าโอนจะแพงค่าธรรมเนียมจะแพงกว่าปกตินะครับเพราะนั้น
เสียค่าธรรมเนียม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มันมาอย่างนี้แล้วเนี่ยผมว่าถ้าเกิดกังวลเนี่ยนะครับก็ทำหนังสือสัญญาซื้อขายหนึ่งนะครับทำหนังสือสัญญาสัญญากันไว้ว่าเขียนให้ชัดเจนว่าจริงๆเนี่ยเป็นเงินของทางนี้ถึงโอนให้คืนกลับอะไรอย่างเงี้ยครับตามเนื้อความที่บอกผมนะครับที่บอกท่านท่านทนายนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันที่สองเนี่ยครับให้ ให้ภรรยาเซ็นด้วยนะฮะภรรยาเนี่ยไม่นับเป็นสินสมรสของเขาให้ภรรยาไปที่ที่ดิน
ค่ะ
จะจะได้รับรู้จะได้รับรู้
แล้วเซ็นอ่านะฮะ เซ็นที่ที่ดินยินยอมด้วยแล้วก็เซ็นเป็นพยานในนี้ด้วยครับในหนังสือที่ที่เราต้องร่างนะครับลองหาทนายฮะให้ทนายร่างให้ดูนะครับ
ทีนี้ผมเสริมคุณแคท
อันนี้ต้อง
ครับ
นิดนึง
ไปทำที่กรมที่ดินเปล่าคะ
นี่ทำกันเองไหมคะ
คือคืออย่างนี้ฮะผมกำลังเสริมคุณแคทนิดนึงฮะคุณน้อย ไปหานักกฎหมายเป็นบันทึกข้อตกลงก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าข้าพเจ้านะครับ ซึ่งเป็นน้องสาวของของนายเนี้ย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ขอบันทึกโดยทั้งสองฝ่ายมีข้อตกลงกันดังต่อไปนี้
ครับ
ว่าเงิน เงินที่โอนมาทุกครั้งเนี่ยเป็นเงินที่
นำไปซื้อ
นำไปซื้อ
นำไปซื้อบ้าน
ค่ะ
อ่า
นะครับ
ค่ะ
สองบ้านที่โอนให้น่ะเป็นเงินของเราไม่ใช่เงินของสินสมรส
ครับ
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
นะครับโดยโดยไม่ต้องไปที่กรมที่ดินเพราะ
ค่ะ
ครับ
มันมันจบสิ้นไปละ
เป็นเป็นบันทึกแนบฮะเก็บไว้เป็นลายลักษณ์หลักหลักฐานได้นะครับหรือว่าตรง
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ๋อแต่อันนี้เราต้องไปหาทนาย
นี้ก็สามารถไปลงบันทึกประจำวันได้นะ
เขียนเสร็จแล้วก็เอา
ใช่ครับ
บันทึกประจำ
ครับไปลงบันทึก
บันทึกนะคะ
วันที่ไหน
ประจำวันได้ลงบันทึกประจำวันได้
ทำกันเองได้เลยนะคะ ตรงนี้
ทำกันเองได้เลย
ค่ะ
ยังยังยังคุยกับพี่ชายอยู่ไหมครับ
แต่ อ๋อคุยค่ะแต่แต่อันนี้เราจะต้องเอาเอกสารไอ้สำไอ้เอกสารอย่างนี้ได้ที่ไหนคะที่ว่าทำ
อ่า เอาไม่ต้องฮะเอ่อให้นักกฎหมายร่างขึ้นมาได้ครับ
เขียนเองเลยค่ะ
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักก็เดี๋ยวให้เบอร์ท่านทนายวิโรจน์แล้วก็หลังไมค์ก็ได้นะครับ นะครับติดต่อหลังอีกทีนะครับโดยเรื่องรายละเอียด wording นะฮะ
นะคะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดว่าจะต้องเขียนอย่างไรนะคะเดี๋ยวให้เจ้า
ครับผม
ค่ะ
ที่แนะนำอีกทีหนึ่งละกันนะคะคุณ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมาก
น้อย
ครับ
ค่ะยินดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็จริงๆเป็นประเด็นที่ยังไม่เกิดถามกันเอาไว้ก่อนแบบนี้ดีแล้ว
ยังไม่เกิดยังไม่เกิดใช่
ครับ
นะคะจริงๆถ้าพี่ชายกับภรรยาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ถ้ากรณีเป็นผัวเมียกันต่างจังหวัดแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันล่ะคะ
ก็ก็ถือว่าไม่ต้องยินยอม
ไม่ต้องยินยอม
ไม่ไม่ต้อง
ก็คือจะมาเรียกร้องอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างอย่างที่ตะกี้คุณแคทบอกอะว่าในขณะที่ให้เนี่ยให้กับน้องเนี่ยแต่งงานแล้ว
เพราะยังกลัวว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีภรรยาแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องถามลึกๆกับว่าคุณน้อยพี่ชายกับภรรยาเขาจดทะเบียนสมรสกันหรือยัง
จดทะเบียนหรือเปล่านั่นน่ะ
แต่ถ้าจดแล้วควรไง
ค่ะ
ควรจะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าตอนที่ไปแจ้งอะว่าผมโสด
ครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเชื่อแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องกันตัวเขาไงว่า
ว่าโสด ค่ะ
ถ้อยคำทุกอย่างคุณให้เองนะ
ค่ะ
ครับ
หากเกิดผิดพลาดเนี่ย
อืม
ตัวเราผิดเอง
ค่ะ
ทางทางที่ดิน
อืม
นะคะ
นะครับ
ครับ
ก็ยังเป็นเรื่องที่สามารถแก้ไขกันได้นะคะคุณน้อยไม่ต้องกังวลใจ <laughs> นะ
ยังยังไม่เกิดไงแต่
เออ ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิด
ว่าแกกังวลแก
ค่ะ
ครับครับ
กังวลครับผม
คือตอนนี้พี่ชายมีครอบครัวไงถ้าเป็นแบบว่าพี่น้องกันแล้วไม่มีครอบครัวคือไม่มีคนที่สามมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา
ใช่ใช่
เวลาพอเริ่มมีมีอ่าถ้าเกิดคุณน้อยไปมีแฟน
ครับ
อย่างเงี้ยมีเขยมีพี่มี
ครับ
ครับ
สะใภ้อย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มมีความวุ่นวายเกิดขึ้นละ
ครับ
ไม่หรอกน้องพิมพ์
โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองหรือเปล่า
โดยที่สิ่งที่คุณน้อยเขาเขาพูดเนี่ยหมายถึงว่าในขณะนี้ภรรยาและลูกของพี่ชายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าทราบหรือไม่ว่าเงิน
อืม
หรือบ้านน่ะที่โอนให้คุณน้อยน่ะเป็นเงินของคุณน้อยนะไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
อืม
เงินของผม
อ่า ค่ะ
อืม
คือจะชี้แจงหรือไม่ชี้แจงเราไม่รู้
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็ไปลงบันทึกไว้ให้ถูกต้อง
ดีกว่า
นะครับ
นะคะทำบันทึกอย่าง
อ่า
ป้องกันไว้
ที่ทางคุณแคทบอกแนะนำนะคะเขียนไม่ถูกก็โทรมาถามเจ้าที่เราได้จะมีคนแนะนำว่าต้องเขียนอย่างไร
ครับผม ได้ครับ ครับ
ครับ
นะคะคือเป็นเอกสารที่บันทึกข้อตกลงจริงๆแล้วเนี่ยสามารถเขียนด้วยมือลายมือเราก็ยังได้เลย
ได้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 
ครับ
นะคะเขียนเนื้อหาสาระที่เราต้องการให้อีกฝั่งหนึ่งรับรู้ว่าเราต้องการอะไรนะ
ใช่ ครับ
ครับ
คะเราเซ็นเขาเซ็นพยานเซ็นจบ
ครับ ใช่
อ่าครับ
เลยนะคะอ่า
ครับผม
ก็มีคุณสราวุธนะครับจากมหา
มีหนึ่งสายค่ะ
<laughs>
สารคามนะครับ
สวัสดีครับคุณสราวุธครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะประเด็นไหนคะ
ฮัลโหล
ครับ
เชิญ
ครับ
ได้ยินครับคุณสราวุธครับ
ค่ะ
ครับพอดีผมจะสอบถามหน่อยนะพอดีผมไปซื้อภรรยาผมไปซื้อที่ไว้แปลงหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วไงคะ
ครับผม
ค่ะคุณสราวุธปิดเสียงทีวีนะคะไม่งั้นเสียงมันจะดีเลย์นะ
ครับ
ฮะครับไอ้พอดีไปซื้อที่ไว้นะครับพอดี
ฟังจากทางโทรศัพท์ค่ะ
ครับ
เราไม่รู้ว่าที่เขามันมีมันมีคดีความกันกับคนอีกคนหนึ่งไว้นะครับ
ครับ
แต่ ทางทางเจ้าของที่มาขายให้ผมนะครับ
ครับ
ที่เขาโอนกันมาเสร็จแล้วจนมาได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ
ครับผม
ทางคนที่เขาทำสัญญาซื้อขายก่อนนะเขามาฟ้องว่าผมทางภรรยาผมเป็นฝ่ายยักยอกทรัพย์ครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามันทางกฎหมายนี่มันมันผิดกฎหมายหรือมันยังไงครับแต่จะสอบถามหน่อยนะครับ
คุณสราวุธครับ
ครับผม
การที่ตอนที่เราซื้อขายเนี่ยเราซื้อขายที่ที่ดินถูกไหมครับ
ครับครับไปโอนที่ที่ดินจ่ายเงินที่ที่ดินเลยครับ
ใช่ครับในเมื่อจ่ายในที่ดินแล้วเราจะไปยักยอกทรัพย์ได้ไงครับเราไม่ได้ผิดยักยอกทรัพย์ครับ
ครับผมก็แปลกใจอยู่ทีนี้ผมไป
ครับ
หาทนายอยู่นะครับ
ครับ
ที่มันเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับ
ทีนี้ทนายเขาก็แนะนำให้ให้ตั้งทนายตอนนี้ผมก็ตั้งทนายนะครับ
ครับผม
ทีนี้เขานัดแรกขึ้นศาลไปแล้วเมื่อวันที่ ที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
ทีนี้เขานัดขึ้นศาลอีกทีหนึ่งวันที่สามสิบนะครับ
อ่าครับผม
อืมอ๋อนี่
ผมผมผมคิดว่าของคุณสรวุฒิอ่ะไม่ต้องกังวลนะฮะ เราซื้อโดยสุจริตและโดยมีเจ้าหน้าที่ที่ดินอ่ะเป็นพยาน นะครับทุกอย่างทำถูกถูกต้องหมดครับเพียงแต่ว่าคุณสรวุฒิจะต้องเสียเวลาหน่อยต้องขึ้นศาลบ่อยๆ
ครับ ครับ
อืม
ครับผมผมพอดีภรรยาแกกังวลใจนะครับพอดีดูรายการก็เลยสอบถามหน่อยนะครับ
ครับผม ครับ ได้ครับ
ยินดีครับ
ยินดีนะฮะ ผมผมคิดว่าไม่น่ากังวลฮะเพราะว่าคุณไม่ได้ยักยอกทรัพย์
ครับผม
เพราะทรัพย์ที่เขาเอามาขายเนี่ย
ครับ
เราไปเช็คที่ดินแล้วไม่ใช่ ทรัพย์ของคนที่มาฟ้องคุณเนี่ยเป็นทรัพย์ของคนที่เราซื้อขายถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อืม
เอกสารก็ถูกต้องหมด
ครับ
นะครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
นะคะคลายกังวลนะคะ คุณสราวุธ
ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้นะฮะคุณสราวุธครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ครับครับ
ครับ
นะยังไงก็จดเบอร์ของทางทีมงานไว้ก่อน
ผมครับผม
ครับ
ก็ได้ <laughs> นะติดขัดอะไรก็โทรมาคุยกัน
เอ๊ะ เอ๊ะมีผมมีเมื่อกี้ฟังแล้วมีปัญหาเขามีคำถามนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ในเมื่อเขาโอนกันถูกต้องปกติแล้วทำไมถึงถึงไปฟ้องศาลได้ตำรวจถึงไมถึงรับฟ้องได้ว่าเป็นการยักยอกทรัพย์
คือคือคืออย่างนี้คงไม่ใช่ตำรวจคงคงจะฟ้องเอง
ฟ้องเองเหรอฮะ
ฟ้องเองนะฮะ
อ๋อ
ฟ้องเองทีนี้การฟ้องเองเนี่ย ศาลก็ดี
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ยังไม่มีใครรู้หรอกว่าใครเป็นฝ่ายถูกและใครเป็นฝ่ายผิด
ครับอืม
นะครับจะต้องพิสูจน์เพราะกฎหมายบ้านเราเนี่ยใช้ระบบกล่าวหา
อ๋อ ครับ
กล่าวหากันก่อน
อ่าว่า
ค่ะแล้วค่อยมาพิสูจน์ทีหลัง
ใช่พอดีคุณน้องพิมพ์อะ
ค่ะ
ครับ
มาปรึกษากับผม
ครับ
ว่าจะฟ้อง
ค่ะ ค่ะคุณแคท
คุณแคท
ครับ
อ่าตะกี้มาจับมือ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงต้องไปสู่ขอไม่งั้นจะเรียกค่าเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เรียบร้อยละ
อ๋อ
ใช่ไหมนี่ผมผมเลยถามน้องพิมพ์ว่าจับมือไหน
นะกล่าวหาไปก่อนแล้ว อ่า
ครับ
แกบอกจับมือซ้ายผมก็เลยเอามือซ้ายจับบ้าง
ครับอืม
ก็ฟ้องสองคนเลย
ฟ้อง
<laughs> กล่าวหาฟ้องสองคนเลย ต้องไปขอทั้งสองคนด้วย
ก็ก็คือว่าสามารถกล่าวหาได้
ยุ่งเลย ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับโดยตั้งทนายขึ้นไปแล้วเพื่อ
ใช่
ค่ะ
จะฟ้องร้องอะไร
ใช่
ไป
ได้
ใช่
ตรวจสอบ
นะครับ
ครับ
ฟ้องร้องกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ฟ้องได้นะครับถ้าอย่างนั้น
ต้อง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 พิสูจน์
ก็
แสดงว่าถ้าเกิดว่าไม่เป็นกันจริงนั้นเนี่ยผู้เสียหายที่โดนที่เป็นจำเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับที่เป็นจำเลยเนี่ยก็สามารถเป็นผู้ถูกกล่าวหาดีกว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยสามารถฟ้องกลับได้
ใช่ ใช่ครับ ได้ถ้าเกิด
อ๋อครับ
พิสูจน์ได้ว่าไม่ได้ผิดตามฟ้อง
ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เราฟ้องกลับในฐาน ฐานฟ้องเท็จ
ครับอ่า
ค่ะ
ทำให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา
อืมไม่ว่าจะเป็นค่าทนายค่าเดินทางทุกอย่างเรียกร้องฟ้องคืนได้หมด
อ๋อค่ะ
ได้
ค่าเสียเวลาเสีย
นะครับ
ได้
เวลาใช่ไหมคะหลายๆคนจะเจอปัญหาลักษณะแบบนี้แต่ที่สำคัญถ้าเจรจากันได้ก่อน
ครับ ครับ
ดีกว่า
จะดีกว่านะคะเพราะ
ดีกว่าดีกว่า
อืมครับ
ว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้แล้วเนี่ยอย่างเคสทางคุณสราวุธเนี่ยอาจจะต้องเป็นขึ้นโรงขึ้นศาลกันบ่อยทางภรรยานะคะ
ใช่
ครับ
จะต้องเป็นอย่างนั้นถ้าเขาดำเนินคดีมาแบบนี้แล้วอ่ะ
ไม่หรอก น้องพิมพ์และอีกอย่างหนึ่งคุณแคท
ค่ะ
เราสามคนอยู่ณห้องส่ง
ครับ
ค่ะ
ข้อเท็จจริงลึกๆเราไม่รู้
ครับ
เพราะจริงๆแล้วการทำคดีจะต้องนั่งคุยแล้วก็สอบข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับ
อืมนะคะที่เราคุยก็คือจะเป็นแค่เบื้องต้นเป็นการให้คำแนะนำ
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
แนะนำแนะนำแนะนำ
แนะนำเท่านั้นเองแต่ว่าข้อเท็จจริงอย่างไรเนี่ยก็คงจะต้องเรียกว่าหนึ่งเวลาคุณมีทนายต้องไว้ใจทนาย
ใช่
ครับ
สองเวลาที่ทราบมาเนี่ยทนายหลายๆท่านบ่น เนี่ยทางลูกความไม่ยอมบอกความจริง พอไปถึงชั้นศาลแล้วพอมันไปพลาดตรงนั้นเนี่ยคือเวลาคุยอ่ะไม่คุยทั้งหมดไง
ใช่ ใช่
นะเล่าไม่หมดแล้วก็ให้ทำอย่างนี้อย่างนี้คือบอกแต่ข้อดีทั้งหมด
ใช่
ครับ
ข้อเสียของตัวเองเนี่ยไม่บอกเลย
ปกปิดปกปิด
ปกปิดเอาไว้ท่านทนายเองก็บอกโอ้โหแล้วผมจะช่วยยังไงบางทีไปตายคาศาลหลายท่านแล้วอ่ะ
ใช่
อืม
เป็นอย่างนั้นจริงๆไหมคะ
โทษนะหน้าแตกมาเยอะ
อืม
นะคือต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะระหว่างที่เวลาที่คุณปรึกษาอย่างในรายการนี้อาจจะเป็นการปรึกษาสั้น
ใช่ครับใช่ครับ ครับ สั้นๆ
ครับ
ๆสั้นๆเท่านั้นเองนะคะเรื่องราวยังมีอีกเยอะนะคะที่
สั้นๆ ไม่แล้วเราก็ได้ยินแต่ข้อเท็จจริงของคุณ
ค่ะ ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งเราไม่ได้ยิน
ครับ
นะครับ
นั่นแหละนะคะที่สำคัญนะคะถ้ายังข้องใจอยู่ก็สามารถที่จะโทรกันมาปรึกษาหลังไมค์ได้
ครับ
ได้ครับ
นะคะเดี๋ยวอาจจะให้ทีมงานให้เบอร์ของอาจารย์วิโรจน์
ได้ครับ
ครับ
นะคะในเรื่องของกฎหมายแต่ว่า
ได้ครับยินดีฮะยินดีครับ
นะคะก็ก่อนจากกันนะคะเป็นช่วงสุดท้ายของรายการอยากให้พี่วิโรจน์ฝากหน่อยละกันนะคะ
ครับ ครับ ครับออพอดีผมเหลือไปเห็น เอส เอ็ม เอส อีกอันหนึ่งเกี่ยวกับการค้ำประกัน
ค่ะ
การค้ำประกันนะครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าค้ำนะครับเพราะการค้ำประกันเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเราเป็นลูกหนี้ตลอดไปจนกว่าจะชำระหนี้เสร็จสิ้น
นะคะพูดง่ายๆ
ทางที่ดี
ค่ะ
อย่าเป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐครับผม
นะคะฝากเอาไว้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีเราค่ะบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะสคบหนึ่งหนึ่งหกหกวันนี้เราทั้งสามคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ